เออ พี่บอกเก่งมากน้องเก่งมาก เพิ่นอะบายหัวน้องเพิ่น เออ เออพูดแล้วโอ้ดาวแม่ ดาวมีมารยาทนั่งเล่นน้ำพีเนาะเพิ่น ว่าตานั่งแม่ <laughs> เจ้าได้มาจากที่ใด สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราชาวช้างนะคะ เบิ่งพี่กับน้องหยอกกัน พี่เดือนเพิ่นก็อยากเล่นน้ำน้องไส้เพิ่นเพิ่นหยอกกันเพื่ออะ เออ เออ ดึงมือน้องไปแล้ว อ่า เออ เพื่อ ไอ้ยานั่งเล่นได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ พี่บอกเก่งมากน้องเก่งมาก เพื่ออะบายหัวน้องเพิ่น เออ เออพูดแล้วโอ้ดาวแม่ ดาวมีมารยาทนั่งเล่นน้ำพีเนาะเพิ่น ว่าตานั่งแม่ <laughs> เจ้าได้มาจากที่ใดท่านั่งของเจ้าหมูดาว เออ วันนี้พี่ปีไม่ได้มานะคะ เพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่ค่ะ พาแม่ต่ายไปออกงานที่ขอนแก่นนะคะ ถ้า FC ท่านใดเจอแม่ต่ายอยู่ที่ขอนแก่น อำเภอหนองหานนะคะ ก็ทักได้นะคะ พ่อสีมนะคะ พ่อสีมพาแม่ต่ายไปโอ้โหบางพีกระหน่องเขา เพื่อ พี่เดือนนอนอ้อนน้องแล้ว เออ นั่น พูดอะ เออ พี่เดือนจะไปไหน มานี่ เออ แยกกันแล้ว เนี่ย ยังวนอยู่อีกอยู่ เออ สงสัยอยู่หมูดาว พี่เดือนบอกมานี่ดาว เจ้าเก่งนักใช่ไหม มานี่เลย เออ เออ ว่าไง เออ จะมาไม่มา เออ จะมาไม่มา โอ้ไฟแดงลุกแล้ว โอ้โห เออโห โอ้พี่กับน้องบ่ยอมกันเลยค่ะ กินกันไม่ลงเลยเอ้อน่ะเออน่ะหน่อยๆก็เก่งเอ้ย มึงเพิ่นเปิดง่าใส่เขาเบ้ยคักแต่แท้พูดอะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเออเออเป็นได ปากแตกบ่ เจอพี่เดือนน่ะ พี่เดือนว่าไงเออ ดาวเก่งนักใช่ไหมมานี่ดาว เออ โอ้โหเพื่อนละ เอาแล้วระวังโดนขาหลังเขานะจะบอกนะ เออนั่นนั่นหางหาง เขามีหางช่วยเรื่องบริการตูดใส่เขาเพื่อกันนะหน่อยนี่ บ่มีไผยอมไผเลยค่ะสุดยอด เมื่อว่าจังได โดนขาหลังพี่เดือนไปเป็นไงหมูอ้วน มานี้มานี้ใน หน่อย ลูกผู้ชายเขาเล่นกันนะคะ ขยอกกัน พี่เดือนพี่เดือน <laughs> หมูดาวย่างนี้แหละ ให้ภาพบรรยายเลยนะคะว่าความน่ารักของพี่กับน้องเขาน่ารักแค่ไหน เขาเล่นหยอกล้อกันค่ะ ความน่ารักของครอบครัวดาวเคียงเดือนนะคะ น่ารักมากค่ะ พี่น้องเขาหยอกกันเล่น เขาเล่นอย่างนี้ทุกวันนะคะเป็นประจำของเขา พักยกพักยก พักยกพักยก ยกต่อไปแม่งเอาเริ่มได้โอ้ เฮ้ย โชว์แล้วโชว์ใหญ่เลย ดาวบอกก็มาดิครับผมรออยู่ เชื่อ ไหนสำรวจหน่อยสิในปากพี่เดือนมีอะไร พี่เดือนซ่อนอะไรไว้ในปากหรือเปล่า เล็กพริกขี้หนูนะครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โหโอ้โจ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 ้ หันหลังใส่เขาคือกันได้แหละ โอ้โห ตูดชนกันนะครับ
กรรมการครับ
เบย กรรมการเฮียนนี่บ่นี่
นอนได้ไหมครับพี่เดือน
เอา อยากเฮ็ดคือเขาอีก นะคะดูนะคะพี่ทำยังไงผมก็ทำอย่างนั้นแล้วครับ ผมก็ทำได้ นั่นน่ะ ไอ้ยา พี่ทำได้ผมก็ทำได้
อู้นั่นพี่เตะ
ก็จะขึ้นกีหลังเลยวันนี้เอา
ปอมมันนั่งเฮ็ดจังที่นี่
กรรมการเนี่ยกรรมการขึ้นมานั่งอยู่พี่
แกล้งเขา
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ็ดคือเขาอีก เฮ็ดอะเฮ็ดอะ
ไอ้ตัวเล็กมันก็แสบได้ใจเหมือนกันนะเนี่ย
เก่งนะเราอะ
ไหนตรวจดูสิ
พี่เสือวันพี่เดือนบอก
ของหนูก็มีไงพี่เดือนของหนูก็มี
เฮ้ยเอ้ย
พี่น้อง ไอ้ตัวเล็กมันก็ไม่ยอมพี่เลย
พี่เดือนโมโหแล้ว
เล่นด้วยกันดีๆครับพี่เดือนอย่าแกล้งน้องนะคะพี่เดือนโตกว่าน้องนะ
มันดูเล่นมันเก่งก้าง
ก็ตัวโตแล้ว ไม่ยอมเขานะเต้นใส่เขาอีกนะ มีกลัวอะไรบ้างไหม
เก่งแต่แท้หน่อยๆนี่
ดู มีกลัวอะไรบ้างไหมดาว
เฮ้ยเฮ้ย
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อครับผมอ่อยเหยื่อครับ
ก็มาดิครับบอกพี่เดือนนะ
เคาะเลยเดือนเคาะเคาะเคาะเดือนเคาะ เคาะเคาะเคาะพี่เดือนเคาะเลยใช้มือเคาะลูกไม่ต้องเอาเท้าเคาะ เอามือเคาะ
โอ้ยอ่ะ ตัวอะไรวะพี่เดือนสงสัย มันกบหรืออะไรเนี่ย มันหมูหรือมันช้างนี่
เคาะหมดโจกแม่บอกเอามือเคาะไม่ใช่ให้เอาเท้าเคาะ
เอ้ยโอ้โห เฮ้ย
ได้ใจเอ้ยทั้งสองเลย หมดเคาะหมดโศกนะลูกเห็นเมื่อวานบอกไปโรงพยาบาลนะหมดเคาะหมดโศกนะพี่เออ
นั่น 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 เฮ้ย <laughs> ช้างชนช้างโอ้
เบาเว้ย เฮ้ยเดือน
ลูกบ้านนี้นักเลงทั้งคู่เลยนะครับนี่ พูดอ่ะพูดอ่ะหน่อยๆเพิ่นกับบ่ค่อย
วิตกใจแค่จับตูดคน
ว่าไงครับ เงยพี่เดือนงอนละ
แฝดกันต้า
ดูนะคะดูนะคะ
เหยื่อแล้วครับ
จะทำเหมือนพี่ไหม
พี่เดือนเริ่มอ่อยเหยื่อแล้วครับ
โอ้ยโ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 ย
โจ้โจ้
หลบดีๆได้ดาว
ทันครับยังแม่นอยู่ครับยังเร็วยังไว
หลบบท่านโดนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กล้านอนเลยเนี่ย ไม่กล้านอน
ไปนอนลงเร็ว
ไม่กล้านอนตัวพี่ทำ
พี่เดือนครับทำอะไรอ่ะ
เนี่ย มันเป็นแม่เนี่ย
พูดอ่ะ
เอาเดือน
รักกันครับรักกันครับ
อย่าดึงแรง
สลันเฮโยบ่
ต้องมีพ่อคอยกำหนดนะคะพี่เดือนเล่นดีแต่ว่าเราเล่นแรงนะคะพ่อตัวก็โต ก็ต้องมีพ่อคอยกำหนดไว้นะคะ
ดูแม่ภาพมันกำลังได้ดู
คู่แฝดครับคู่
แฝด
ตอนนั้นมันต่ำมันก็ได้ ภาพนี้ยอด
เฮ้ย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  คู่แฝดแฝดคนละรุ่น
เพราะวันนี้เรามีของฝากพ่อไปเยอะมากเลยครับ
เดี๋ยวค่อยรีวิวหน้าคลิปก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงหางน้องลูก
นั่น
เดือนเดือนหาง
ขยับมา
เฮ้ย
เดือน
เดินบอกยับมา
เล่นที่นี่ป่ะเดี๋ยวไม่ให้เล่นเลยนี่ ฮะ
ยังไงล่ะ ผมขอโทษครับ
เอาดีไปแล้วค่ะ
ได้ แยกกันเลย
พี่เดือนไปแล้วพี่เดือนไปแล้ว
เออ จะเล่นแบบนี้แยกกันเลย
นาที2 นาทีครับเหมือนดาวก็ไปอ่อยเหยื่อเหมือนเดิม นี่น่ะตัวเล็กนี่น่ะไปทำอะไรเขาก่อน
ตัวกวนเขาได้นี่ตัวหน่อยๆนี่
ดูอ่ะซ่าใส่เขาก่อน
ยั่วเขา พูดอ่ะ
ไม่ยอมจริงๆนะตัวเล็กอ่ะ
เก่งแท้
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
อย่ากัดมือน้องนะ
ดูมีการดึงมือพี่มาอีกนะ
ดาวเองอย่าซ่าให้มันมากนะลูกเด็กกว่าเขาอีก
เฮ้ยเฮ้ย เก่งจริงนะตัวแค่เนี้ยน่ะนี่เนาะ เป็นไงล่ะ โอ้
เองอ่ะชอบซ่าใส่เขาก่อนดูสิดูสิ
หัวท่าใครจะเตะ
เฮ้ยเยอะพูดอ่ะ เอ้ย อ๋ออ๋อ ทำไง
ตามดึงหางเดือนเดือน
<laughs> ยิ่งบอกยิ่งอยู่
อะไรกับไปแย่หางเขาตัดขึ้นมาดูดิ
ไม่ใช่พี่เดือนน่ะอยากจะจับหาไอ้พิกาจูไอ้ดาวน่ะมันอยู่ตรงไหนพี่เดือนถาม ทำไมจับไปตรงไหนมันก็ไม่มีเลย พิกาจูมันหายไปไหน น้องดาวเขาก็เขินไงเขาหนีไปเห็นไหม
ดูท่าแม่ดู
เฮ้ย
ท่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่าสวยมากเลยเนี่ย
สลันเฮโยสลันเฮโยรักกันรักกัน เออ
ทำไมคุณกำหมัดใส่กันอย่างนั้นล่ะครับ
ไปกัดมือพี่เลย
เดี๋ยวจะไปกัดมือพี่เบิ่งเบิ่งมึงบอกความแสบความสาบความดื้อน่ะพี่เดือนกระชาก
หน่อยๆนี่ก็บ่ถอย สู่เก่งบ่ค่อย เออพูดอะ เขาหันตูดใส่กับหันใส่เขาคือกัน
อู้พี่ยังหางเอียง เก็บบ่
มาจี
เออดาก
มาเลยดาว
ขา
เขาบอกมาเลยดาวมาเลย
ดากเป็นตะเตะเนาะ ดากกระดากง่ายๆเป็นตะเตะไปแล้ว พี่เดือนขั้นเขียวอื้อเตะ
นั่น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 
เตะก็ค่อยเตะก็ค่อย
เขาเตะเขา
พี่เดือนขั้นเขียวเนาะดากง่ายๆเนาะพี่เดือนมา พี่เดือนบอกดากใหญ่โต
ผิดกติกาได้นั่นเตะเอาขาสอดเขานั่นนั่นผิดกติกานะได้ใบแดงนะพี่เดือนนะ
นะเพราะว่า ต้องดาวเครื่องเดือนต้องไปนี่ไม่อันเดียวกันเลย
ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
เอาเป็น
เอ้ย หึ
เดี๋ยว
เท้าหลังที่พลาด เอา
ไอ้ตัวเล็กๆนี่มันก็ไม่
นั่น
ดูมันจ้อง
แยกไปให้น้ำก่อนนะคะนี่ไปให้น้ำ
ดูมันปู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดาวเอ้ ย
โอ้โหใหญ่เลย โกรธให้พี่เดือนแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่เดือนไม่มาเล่นด้วย
อ่ะอ่อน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  พีมาแหละป่ะนี่อ่ะ
ต้องเนี่ยต้องปีใหม่
ตลอดเวลา
<laughs>
ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ลูกอ่อน เฮ้ย เฮ้ย มาสิครับพี่เดือน ไม่กลัวอยู่แล้ว
ก็อย่าลืมนะคะ
ฮ่า เฮ้ย
ใจของพวกเรานะคะเดี๋ยวเราไปติดตาม คลิปวิดีโอต่อไปนะคะช่องดาวเดือนแฟมิลี่เราก็จะลง
อืมอืม
ยังไงก็ไปลุ้นไปติดตามกันว่าหมูดาวจะยอมพี่เดือนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลืมนะคะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ เป็นไงครับ ศึกคู่เอกระหว่างพี่เดือนกับหมูดาวครับ พี่เดือนหนึ่งดอกน้องดาวไม่ยอมน้องดาวต่อยซ้าย
ฟังแม่วอนเลยนะคะ
น้องดาวเพื่อจะสู้น้องดาวสู้ตาย น้องดาวไว้ลายน้องดาวสู้สู้เอ้า
แม่ผมต้องไปอยู่เป็นกรรมการที่นั่น
ฟังแม่วอนพูดคนเดียวเลยนะคะนี่ เข้าได้สองคลิปเลยค่ะ
น้องดาวสู้สู้น้องดาวสู้สู้
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่
น้องดาวไว้ลายน้องดาว
เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ